NG-Review พูดคุยสลากออมทรัพย์นะครับ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับมีแย้มสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดใหม่นะครับชื่อว่าชุดหยกจักรพรรดินะครับ พร้อมกับเลขสลากมงคลที่เริ่มต้นด้วย8ทุกหน่วยนะครับเรียกว่าเป็นสลากใหม่ที่กำลังจะมานะกำลังจะมานะครับโดยฝาก 10,000 บาทลุ้น10ล้านบาทตลอด24เดือนหรือ2ปีเต็มนั่นเองนะครับโดยรับดอกเบี้ยนะครับต่อหน่วยคือ280บาทต่อหน่วยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าว่าหยกจักรพรรดินะครับหน้าตาเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดหยกจักรพรรดินะครับหน่วยละ 10,000 บาทโอกาสลุ้น10ล้านบาททุกเดือนนะครับลุ้นรางวัลพิเศษรวม40ล้านบาทจำนวน8ครั้งครั้งละ5รางวัลนะครับแล้วก็รับดอกเบี้ย280บาทต่อหน่วยนะครับก็คือหน่วยละ 10,000 บาทใช่ไหมซื้อ1หน่วยเนี่ยนะครับรับดอกเบี้ย280บาทอายุสลากนะครับ2ปีนะครับมีโอกาสถูก24งวดนะมีโอกาสลุ้น24งวดนะครับ แล้วก็เลขสลากมงคลจะเริ่มต้นเลข8นะครับทุกหน่วยส่วนจะมีรายละเอียดนะครับสลากหรือรางวัลอื่นๆอีกไหมเดี๋ยวรอเปิดเผยนะครับกัน นะปักเอาไว้เลยนะครับรอเปิดเผยกัน โดยปักล่วงหน้านะครับให้ดีนะวันที่20มกราคม2568เป็นต้นไปจะมีการเปิดเผยรายละเอียดและจะมีการเริ่มฝากนะครับผ่าน BAAC Mobile นะครับวันที่10กุมภาพันธ์2568เป็นต้นไปนะครับเริ่มเปิดรับฝากผ่านธกส.ทุกสาขานะครับ เพราะนั้นเตรียมเลยข้อมูลเนี่ยน่าจะมาวันที่20มกราคม68หรือช่วงอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับ ก็ หลังจากสลากตัวชุดมรกตเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันแล้วก็ทำให้เต็มวงเงินไปแล้วนะครับในปลายปีที่ผ่านมานะครับสลากตัวใหม่ก็เลยเริ่มแย้มข้อมูลออกมานะครับแล้วก็คาดว่าจะเปิดให้รับฝากกันก็น่าสนใจเดี๋ยวรอดูรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะว่ามีการถูกรางวัลอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับเพื่อให้เรา ท่านได้ลุ้นกันนะถ้าเป็นสาย สลากเนี่ยห้ามพลาดผมว่าไม่พลาดแน่นอน ผมเนี่ยจะไปฝากแน่นอนนะครับนะก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำมาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมรอยนะครับเป็น ร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน ต้องให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ NG-Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับรวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับแล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับเรื่องราวต่างๆเราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับแล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับตรงนี้นะกด playlist นะครับแล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับกดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ